สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการแทรกหมายเลขหน้ากระดาษในรูปแบบตัวอักษรตัวเลข ในเอกสาร Word นะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่าง เอกสารที่เป็นรูปเล่มวิจัยนะครับ ซึ่งมันจะแบ่งส่วนต่างๆนะครับ ออกเป็นดังนี้ครับ ที่เป็นปกนอกปกในนะครับ ในที่นี้เราแบ่งออกเป็นส่วนที่1นะครับ ต่อมาครับ บทคัดย่อกิตติกรรมประกาศ สารบัญสารบัญรูป สารบัญตารางนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นส่วนที่2ซึ่งส่วนที่2เนี่ยมันจะต้องใส่หมายเลขหน้าที่เป็นตัวอักษรพยัญชนะกขคงประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับส่วนที่เป็นเนื้อหาผมยกตัวอย่างเนื้อหาแบ่งออกเป็น3หน้านะครับ เนื้อหาหน้าที่1หน้าที่2หน้าที่3นะครับ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่3นะครับ ซึ่งมันจะต้อง แทรกหมายเลขหน้าที่เป็นตัวเลข1 2 3ต่อมาครับ ส่วนที่เป็นเอกสารอ้างอิง ซึ่งจะเป็นส่วนที่4นะครับ โดย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เรามักจะไม่ใส่ เลขกำกับนะครับ ในหน้าเอกสารอ้างอิง ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการเลยนะครับ ให้เราทำการนะครับ คลิกในหน้าสุดท้ายของแต่ละส่วนนะครับ นะ ยกตัวอย่างส่วนที่1ตัวนี้นะครับ ที่เป็นปกนอกกับปกในเนี่ยซึ่งมันจะไม่มีตัวเลขกำกับอยู่แล้วนะครับตัวเลขหมายเลขหน้ากำกับอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นให้เราคลิกนะครับ ในหน้าสุดท้ายของแต่ละส่วนซึ่งเป็น ส่วนของปกนอกปกในตรงนี้นะครับ ให้เราทำการไปคลิกที่ ตรงนี้ครับแทรก ขอโทษครับไปคลิกที่เค้าโครงหน้ากระดาษตรงนี้ แล้วเลือกที่ตัวแบ่ง แล้วก็เลือกมาที่ตัวแบ่งส่วนนะครับ หน้าถัดไป แบ่งส่วนแต่ละส่วนนะครับ ส่วนแรกตรงนี้ ต่อมาครับ ก็ไปคลิกนะครับ แบ่งส่วนนะครับ ในส่วนที่2ซึ่งเป็นบทคัดย่อกิจกรรมประกาศสารบัญสารบัญรูปสารบัญตารางตรงนี้นะครับ ไปคลิก ในหน้าสุดท้ายของแต่ละส่วนนะครับ ซึ่งในส่วนที่2ก็คืออยู่ในหน้านี้หน้าสารบัญตารางนะครับ แล้วก็ไปขั้นตอนเดิมเลย เค้าโครงหน้ากระดาษ ตัวแบ่ง แล้วก็เลือก ตัวแบ่งส่วนหน้าถัดไปแบบนี้ ก็จะเป็นแบ่งส่วนในส่วนของที่2นะครับ ต่อมาครับ ในส่วนที่3ซึ่งเป็นหน้าเนื้อหานะครับ ผมได้ยกตัวอย่างออกเป็น3หน้า เราก็คลิกมายังหน้าสุดท้าย นะครับของแต่ละส่วน แล้วก็ขั้นตอนเดิมครับก็ไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษตัวแบ่ง ตัวแบ่งส่วนหน้าถัดไปแบบนี้นะครับ ต่อมาครับในส่วนที่ 4 ที่เป็นเอกสารอ้างอิงตรงนี้นะครับเราจะไม่ใส่หมายเลขหน้านะครับเพราะฉะนั้น ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาทำการใส่หมายเลขหน้าเลยนะครับ ซึ่งเราจะต้องใส่ใน ส่วนที่ 2 ซึ่งเริ่มต้นจากหน้าที่เป็นบทคัดย่อตรงนี้นะครับ ให้เรามาเลือกที่เอาเมาส์มาคลิกที่หน้านี้นะครับ บทคัดย่อตรงนี้แล้วเราก็เลือกที่แทรกนะครับแล้วก็ไปที่ หมายเลขหน้า นะครับผมจะเลือกรูปแบบหมายเลขหน้า ซึ่งเอาไว้เป็นด้านบนของหน้ากระดาษนะครับด้านมุมด้านขวาตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรา drag นะครับหมายเลขตรงนี้ซึ่งเราจะต้องใส่เป็นตัวอักษรกขคงนะครับให้เรากลับไปที่เมนูแทรกใหม่นะครับแล้วก็เลือกหมายเลขหน้า แล้วก็มาที่จัดรูปแบบหมายเลขหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่รูปแบบตัวเลขนะครับคลิกที่ลูกศรตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อน scroll bar หานะครับ หมายเลขหน้าที่เป็นตัวอักษรพยัญชนะกขคงตรงนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มาเริ่ม ที่หน้านี้เลยนะครับเป็นหน้ากกดตกลงนะครับ ขั้นตอนนี้เราตรงนี้เราสามารถที่จะปรับนะครับฟอนต์ตัวหนังสือขนาดตัวหนังสือได้นะครับนะผมจะปรับไปเป็น ฟอนต์แบบไทยสารบัญนะครับแล้วเลือกตัวอักษร ตัวเลือกขนาดที่เป็น สักตัว 18 แล้วกันนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ลองเลื่อนดูครับ บทคัดย่อนะครับเป็นหน้ากอ กิจกรรมประกาศหน้าขอ สารบัญหน้าคอ สารบัญรูปงอสารบัญตารางจอแบบนี้นะครับ แล้วส่วนหน้าเนื้อหาก็จะมันก็จะรันไปเป็นหน้า 6 นะครับตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปซีเรียสกับมันนะครับถ้าเราเลื่อนไปดูทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่หน้าแรกเลยที่เป็นปกนอกนะครับมันก็จะรันเป็นหมายเลข 1 หมายเลข 2 แบบนี้ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาทำการลบทีหลังนะ ต่อไปครับขั้นตอนต่อไปนะ ให้เรากลับมาที่หน้าบทคัดย่อตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องเริ่มรันหน้าเป็นหน้ากอนะครับ นะแล้วเราก็จะลบในหน้าที่เป็น ปกนอกกับปกในออกนะครับโดยวิธีการเราดราฟไปที่ ตัว พยัญชนะตัวกอตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็ มาเลือกที่ ออกแบบตรงนี้ครับ ออกแบบตรงนี้ แล้วให้เราสังเกตตรงนี้ครับ เชื่อมโยงไปก่อนหน้าให้เรากดปุ่มตัวนี้เลยครับเชื่อมโยงไปก่อนหน้าปึ๊บตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ไปลบ นะครับลบ หมายเลขหน้าที่อยู่ที่เป็นปกนอกตัวนี้ ลบออกไป นะครับ ปกนอกก็จะหายไปนะครับหมายเลข1หมายเลข2ตัวนี้ก็จะหายไป แต่หน้าแรกที่เราจะทำการรันนะครับตัวเลขหน้าที่เป็นพยัญชนะกก็จะเริ่มที่บทคัดย่อตัวนี้นะครับ นะ ลองเลื่อนดูครับก ข ค ง จแบบนี้นะครับได้ละ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนที่เป็น หน้าเนื้อหานะครับ หน้าเนื้อหา ซึ่งมันรันเป็น หน้า6นะครับเลข6ตรงนี้ แต่เราก็มาทำการเปลี่ยนนะครับให้มันเริ่มรัน นะครับที่หน้า1นะครับซึ่งใช้วิธีการรากนะครับหมายเลขตัวเลขตรงนี้ แล้วกลับมาที่แทรกครับ แทรกตัวนี้ แล้วก็เลือกหมายเลขหน้า แล้วก็มาที่จัดรูปแบบหมายเลขหน้า แล้วเราก็เลือกนะครับซึ่งเราเลือกเป็นแบบตัวเลขอยู่แล้วนะครับให้มันเริ่ม นะครับ เลขหน้า1ตรงนี้นะครับ ในเนื้อหาหน้าที่1แบบนี้นะครับมันก็จะรันต่อไป หน้าเนื้อหาหน้าที่1หน้าที่2นะครับหน้าที่3แบบนี้ ซึ่งมันอยู่ในส่วนที่3ที่เราได้แบ่งส่วนไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ต่อมาครับในส่วนที่4ซึ่งเป็นเอกสารอ้างอิงนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้ว เรามักจะไม่ใส่หมายเลขหน้านะครับเราก็ จะมาทำการ ลบนะครับนะก็ใช้วิธีการ รากหมายเลขหน้าตรงนี้นะครับ นะแล้วก็มาที่ ออกแบบตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเชื่อมโยงไปก่อนหน้า นะครับ หลังจากนั้นเราก็ รากนะครับแล้วก็มาทำการลบตรงนี้นะครับเราก็ลองเลื่อนดู นะครับจะสังเกตได้ว่าหน้าที่เป็นเนื้อหาก็ยังอยู่นะครับหน้า1หน้า2หน้า3นะครับแบบนี้ เราก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ไปนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเรามีเนื้อหานะครับที่มัน มากกว่านี้นะครับมากกว่า3หน้านะครับ ผมก็จะลอง กด enter นะครับรันหน้าต่อไปให้ดู นะครับ หน้า4นะครับแบบนี้นะครับเนื้อหาหน้าที่ หน้าที่5แบบนี้นะครับมันก็จะรันอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับและสังเกตเห็นว่าส่วนสุดท้ายที่เป็นส่วนที่4นะครับที่เป็นเอกสารนั่นเอง ก็ไม่มีเลขหน้าโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะได้ลักษณะ ตัวการแทรกหมายเลขหน้านะครับในเอกสารรูปเล่มวิจัยของเราหรือเอกสารรูปเล่มรายงานของเราเนี่ย นะครับให้มันอยู่ใน รูปแบบไฟล์เดียวกันนะครับโดยที่เราไม่ต้องแยกไฟล์ออกเป็นส่วนแยกไฟล์ออกเป็นแต่ละไฟล์แต่ละไฟล์แล้วก็มา รันแล้วก็มาใส่ในเลขหน้าแยกนะครับเพราะนั้นเราทำเป็นลักษณะเป็นไฟล์เดียวแบบนี้ได้เลยนะครับโดยวิธีการขั้นตอนนะครับนะ ไม่ยากนะครับลองทำกันดูนะครับตามขั้นตอนดูแบบนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับนะแล้วก็ลองฝึกทำดูนะครับไม่ยากครับผมก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ